สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองเตรียมสารละลาย ดิฉันนางสาวพัชราพรศรีประกอบ
ดิฉันนางสาวชลดายภักดีค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
การคำนวณสารได้ดังนี้ และแพทแลบได้ดังนี้ อุปกรณ์มีดังนี้ ขวดน้ำกลั่น กรวยเทสาร เครื่องชั่งสาร ขวดปรับปริมาตร บีกเกอร์ แท่งแก้วคนสาร และดรอปเปอร์ ขั้นตอนต่อมาเป็นการชั่งสารให้ได้ตามที่เราคำนวณ พอได้ตามที่เราคำนวณแล้ว นำน้ำกลั่นมาเติมให้สารละลาย ต่อไปทำสารให้ละลาย การคนสารนั้นห้ามให้แท่งแก้วคนสารชนกับบีกเกอร์เด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้เกิดการเจือปนของสาร พอสารละลายแล้วให้เทใส่ขวดปรับปริมาตรโดยการค่อยๆเทสาร เสร็จแล้วให้ล้างอุปกรณ์โดยใช้น้ำกลั่นล้างบีกเกอร์และแท่งแก้ว ต่อไปเติมน้ำกลั่นลงขวดปริมาตรจนกว่าจะใกล้ถึงสเกล ขั้นตอนสุดท้ายปิดฝาขวดปริมาตรและเขย่าให้สารผสมกัน